นี่เป็นหินมันอ่อนไปเป็นสีชมพูเลยครับ นี่สีชมพูครับ สวยงามครับ มีสไตล์นึงครับเนี่ย ให้หน้าผาไปเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพาไปเที่ยวโน่นแหละครับ ภูจ้อก้อบ้านภู เดี๋ยวเราขึ้นจอมภูยามนี้ครับ ยามอากาศหนาวๆ เดี๋ยวเราไปเที่ยวว่ามันได้พีเดอเบิ่งครับผม ติดตามไป เราจะมาขึ้นทางวัดพุทธคีรีนะครับ นี่ อันนี้ทางขึ้นวัดครับ นี่ทางขึ้นวัด แล้วก็ขึ้นไปตามเส้นทางขึ้น เขาเรียกว่า พุทธศาลาแดงครับ ทางศาลาแดง เดี๋ยวจะมีทางขึ้นไปอยู่ครับ ทางมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ จอดไปหาเห็ด หาของป่าก็คือทางนี้แหละครับ แต่ว่า อันนี้ก็หม่องจอดรถเฮาครับ นี่ มาแล้วครับ นี่มากับภูไทยบุก โอ้ มาฮอดก่อนแล้วนี่ นัดเดียวว่า เดี๋ยวขึ้นไปเที่ยวป่า ขึ้นเที่ยวเขายังไม่ได้ขึ้นไปเหิงแล้วครับ หน้าแล้งตัวนี้ก็ไม่ได้ของป่าพีเดอก็ เดี๋ยวเราขึ้นไปโพ้นอยู่จอม ขึ้นไปจอมภูแล้วครับ ไปเบิ่งพีเดอบ่ ตำนานถ้ำสอครับว่า ปกติก็คือผมเคยขึ้นไปแล้วเคยนึง แต่ว่า <coughs> มันยังมีเห็นแบบที่เป็นจุดไฮไลท์ของมัน ได้ที่ FC ที่เพิ่นเคยขึ้นไปก็เพิ่นก็ว่ายังมีแม่นายครับ เดี๋ยวไปอีกสักหน้อยเพิ่นว่า เดี๋ยวก็ได้โอกาสมื้อนี้ก็เลยพาผู้ไทยหมู่เพิ่นขึ้นไปหาถ่ายรูปเบิ่งพร้อม มันละเป็นมันละงามซำเลย ซึ่งจอมหมดแล้วครับ ปกติก็ขึ้นหาเห็ดอยู่ แต่ว่าขึ้นหาเห็ดแล้วก็มันได้อีกกระแวกนึง แต่ว่าเฮามีจักนะ บ่ทันได้เป็นถ้ำเป็นหน้าผาเป็นสวยงาม ผมก็เคยถ่ายลงแล้วครับเทื่อนึง เดี๋ยวมื้อนี้จะพาผู้ไทยหมู่ขึ้นไปถ่ายรูปครับ เพิ่นมักแบบบรรยากาศแบบนั้น ติดตามไปครับ ป่าหน้าแล้งครับ ขึ้นมากะเบิ่งครับสภาพ เบอไม้หล่น เป็นอันนี้แล้วครับ มันเวลาทานเกิดไฟไหม้ไฟป่า ไฟมันเลยไหม้ครับ เบอไม้ลาย เบิ่งเอาโลด
ครับ พี่น้องที่รัก
นี่ครับ ขึ้นมาอยู่ลัน นี่ก็เรียกว่า ตรงที่เฮากำลังจะขึ้นอีก สู่จอมฮอดจอมดอย วันที่ 3 เนี่ยครับ ลัน ห้องเช่าห้องพัก มากับผู้ไทยมุก มาหาถ่ายรูปอย่างเดียวนี่ เปิดไว้ก็ยังเขียวอยู่ก็ได้อยู่ครับ ทางเทิง แต่ส่วนมากอะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่ครับ ใบไม้เปลี่ยนสี บรรยากาศหน้าแล้ง นี่ครับ พักเหนื่อยสักครู่ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปอีกครับ เทิงๆ ไปแล้วครับ นี่จอมอีกประมาณสองชั้นครับ อีกประมาณสองชั้นนี่ก็ยังขึ้นฮอดถ้ำหน้าผา ถ้ำสอที่เป้าหมายที่เราจะไปนะครับ ลุยต่อเลยครับผม บรรยากาศยามแลง วิวทิวทัศน์บ้านภู บ้านภูจะปู้นครับ นี่นะครับ ถนนสายหลัก บ้านภู บ้านเป้า บ้านพี ภู ผาขาว วัดถ้ำส้ม บรรยากาศยามแลงครับนี่ อีกประมาณอีกสองชั้นครับ ยังฮอดจอม น้องก็เมื่อย <laughs> ย่างไปเซาไปเนี่ย เบิ่งผู้ไทยมุกอะ ซึ่ง
มีขึ้นภูเหิงครับ
<laughs> แต่ว่าเบิ่งทางมันก็ยามนี้มีได้เพิ่มขึ้นมากครับ นี่ก็ทางขึ้นจอม ทางที่เฮาจะไปคือเป้าหมายเฮาที่ว่าไปถ้ำสอ ถ้ำกระดูกขึ้นไปอีกครับ แต่มีได้ขึ้นจอมแล้วครับ มันจะได้ทางโค้งเลาะไปเบิ่ง เดี๋ยวคือแล้วครับผม เซาไปนำนี้ละ ทางขึ้นครับพี่น้องนี่ เบิ่ง ปูนไปนี่ อีกลั่นหนึ่งครับ ปูนนี่ครับนี่ มีได้นั้นยิงกล้องเนี่ย นี่คือของจริงของแท้ นี่ พี่น้อง เบิ่งขึ้นทางขึ้น เงงกล้องเบิ่งกระโดดนี่ หม่องนี้ละสั้นที่สุดละ ทางขึ้นจอม ตาด ไป เบิ่งผู้ไทยมุก มามีได้พี่เดี๋ยวเราขี่เตอร์เดี๋ยวมาถ่ายรูปมาตอนนั้น <laughs> เก็บป่า ถ่ายรูป
วิธีทดสอบ
จะเล่าเบิ่งเสียก่อนหนึ่ง <laughs> มีหักตับกันจะได้ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งนี่ครับ ความสั่นมัน เดี๋ยวจะลงหน้าผากระลิงลงไปนี่ก็โอ้ยเรียบร้อยครับ นี่ก็มาฮอดแล้วครับผม ลั่นที่จะถึงทางแยกครับ โอ้ครับ ผมเพิ่งเคยขึ้นมาทางนี้ก็รู้จักดีนะครับ นี่ อันนี้คือทางที่เฮาขึ้นจอม ขึ้นป่าเห็ดครับ ป่าเห็ดก่อเห็ดละโงก ขึ้นไปอีกกระหน่วยหนึ่งครับ เฮาก็มาทางนี้ครับ นี่ครับ แยกอยู่ทางนี้ครับ ทางนี้คือเฮาลัดไปเบิ่งผาแก้วพัด ถ้ำแก้วพัด ถ้ำกระดู ถ้ำสอก็อยู่ฝั่งพุ้นแล้วครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นหน้าผาหินทราย หินทรายแล้วก็ที่ไทบ้านเพิ่นว่าเป็นถ้ำแก้วพัด เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นหาเห็ดกะตรงไปเลยครับ นี่เป็นทางเป็นด่านไปอยู่ ปีนี้คนไปละหาหลายครับ เพิ่นก็ฮู้จักแล้วจอมภูเห็ดหลาย แต่พรุ่งนี้ก็มาเที่ยวครับ พาผู้ไทยมุกมาเที่ยว นี่ครับ นี่ครับ ด่านมาเป็นทาง ทางนี้ก็พี่น้องทางบ้านป่าเมฆครับขึ้นมาครับ เพิ่นขึ้นมาหาเห็ดขึ้นจอม เพิ่นก็ขึ้นมาทางนี้แล้วครับ นี่ครับ นี่มันก็เป็นหน้าผา คือเดียวก็เป็นหน้าผาไปเลยยาวๆครับ แต่มันมีอยู่โซนปู๊นละครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปเบิ่งครับ มีลักษณะซิมเพิลตัวอย่างครับ นี่เป็นถ้ำแก้วพัดที่ว่านะครับ แต่มันจะกว้างและสวยงาม นี่บรรยากาศนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ นี่คือแนวถ้ำ ผาถ้ำ เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ผู้เริ่มมีเคยมาครับ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งทางบ้านหนองสูงครับ ภูจ้อก้อเหลวมาทางฝั่งบ้านหนองสูง บ้านป่าเม็ก ก็เลยเห็น แล้วก็เลยมีเห็นเนาะครับ ว่ามันต้นไม้มันบังหลาย มาเลยต่อ อันนี้เรียกว่าถ้ำแก้วพัด แบบเดียวกับกันอยู่ อันมีโอกาสเดี๋ยวพาขึ้นทางภูผาแดง เพิ่นจะถ้ำใหญ่ครับ เรียกว่าถ้ำแก้วพัดนี่ คือเดียว ดู มันเป็นหินทรายบ่ หินเป็นพงแบบนี้นะครับ ลมพัดเข้าไปแล้วมันละแหว่งเข้าไปเรื่อยๆ มันเป็นเอิ้มเป็นถ้ำ ภาษาผู้ไทยก็ว่าถ้ำ ธรรมดาก็เอิ้มหินชื่อนั่นนะ แต่ถ้ำ หลบฝนได้ครับ หลบแดดหลบฝนได้ยามฝน
โอ้ มันเป็นอันลมพัดหินทรายเนาะ
ครับ นี่แหละทางขึ้น เป็นลาดขึ้นจอมก็ได้ครับ ทางนี้ก็ลาดขึ้นจอมหาเห็ดครับ ขึ้นได้ครับนี่ก็ ขึ้นหาเห็ดละโงก หาเห็ดก่อข้างเทิง ขึ้นได้คือเดียว นี่ก็เป็นถ้ำลักษณะแบบนี้คือเดียวครับ เป็นหินทราย ลมพัดมาก็เป็นโขนเป็นถ้ำ บดละเอียดสวยงาม ผมไม่เคยเห็นก็แปลกตา นี่ป่าก็ป่า เป็นป่าไม้พางเบิดครับนี่ ป่าไม้พาง ไม้พางไง ไม้พางเขาไปทำเอ็ดเป็นผาบ้านไปพี่เดินนั่นนะ ลำใหญ่ครับทีนี้ นี่ครับ ก้อนหินหน้าผาแปลกๆ ครับ เป็นมายามนี้ก็คือดีแน่ครับ เราปลอดภัยครับ จากการหินเจินหินไปเด้อครับ มันเป็นหน้าแล้ง แต่สัตว์ที่เฮาต้องระมัดระวังคือประเภทงูครับ เพราะว่ามันลมๆ ลมๆ แล้วงูมันจะออก ก็ต้องระวังเอาครับ แล้วก็สัตว์อันตรายอีกชนิดหนึ่งครับ หน้านี้ครับ หน้าลมแบบนี้ครับ อันตรายที่สุดเลยครับ อย่าไปเคยหอนไม่ดอกครับ เพราะว่าเห็บครับ เห็บหลาย เห็บหนาวๆ ลมๆ นี่เห็บออก เฮามีหูยักก็มีเห็นโตมันครับ แต่ว่ามันเวลาเฮาถือหางมันดิกัดเต็มกระโตดิคักเลยนะ นี่ให้ นี่ครับ เริ่มทำหลบฝนได้ครับนี่ ผ่านเข้าไปหลบฝน อันตรายอยู่ได้ครับ เข้าไป มันเป็นหินอ่อนเจินได้ ไปครับ ถ้ำแก้วพัด นี่ก็ได้รูป ได้ครูบาเพิ่นมาปฏิบัติธรรมอยู่ครับ หม่องนี้ก็เพิ่นเห็นตั้งเอารูปแกะรูปพระรูปพี่เด้อตั้งไว้ ถ้ำพระเขาว่า ภาษา หินก็หิน หินมันเป็นลักษณะเป็นหินเหลืองๆ หินเป็นดินทรายครับ นี่ครับ ยามลมตีมาลมแห้งๆ มัน รูปพระมาตั้งไว้ พระแกะสลัก เบิ่งนี่ก็ นี่ครับ เพิ่นได้ ให้ผู้เพิ่นมาเอ็ดอันนั้นครับ ตั้งเอ็ดหลังคา เพิ่นมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ พอมันว่างแล้วก็ เป็นหม่องนายพรานเพิ่นมาซัก มาพักมาเซาครับ เนี่ย ได้อุปกรณ์หม้อได้ไปเด้อพร้อมนั่นน่ะ มาได้เครื่องดื่มได้ไปเด้อเนี่ย ของข้าวหนู เบิด เนี่ย เอ็ดหม่องอยู่หม่องห่างอยู่ แล้วก็มีได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะมันไกลน้ำ คือสมัยตอนที่ผมจำความได้ที่เคยขึ้นมาคืนแรกนะ มันได้น้ำบ่อหยาดอยู่แถวนี้ครับ ที่เราผ่านมานะ น้ำมันจะหยาดอยู่มาตลอดปี สามารถคือใช้กินได้บริโภคได้ ก็เลยได้คนขึ้นมาพักมาเซาอยู่หม่องนี้ เพิ่นมา เดี๋ยวนี้มันมีได้น้ำ ก็เลยมีขึ้นมา มีได้ขึ้นมา เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง มากระบกกองอยู่ บกกองกระบกเบิ่งแน่ ฮอยกระแตกัด นี่น่าจะถึงแล้วนะเบิ่งกระแตกัด ได้ฮอดชาบงูเพิ่นมันนะ ได้ฮอดละเอ็มพร้อม โอ้ย น่าจะถึง น่าจะเป็นยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ หรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ มันมีหม้อเลยครับนี่ <laughs> ขึ้นมาหมวกทหารบ่ นะ เดี๋ยวนี้
หมวกทหารครับ สมัย
<laughs> ใช่
นะ สงครามโลก
นี่ครับหน้าผาเลย แต่ก็คือมันไหลน้ำครับ เนี่ยน้ำหยดอะ มันหยาดลงมา ยามแล้งยามฮ้อนก็ได้นี่ครับ แบบปกตินะ แต่ว่าปีนี้มันแล้งครับ หลายปีแล้วมันแล้งแล้วก็น้ำมีได้ แต่ก็มีได้ค่อยน้ำหยาด ได้เฉพาะน้ำฝน ยามฝนก็ได้อยู่ เป็นน้ำหยาดลงมานำผา น้ำมันจะหยาดผานะ เบิ่งต้นไม้น้อยต่างๆ ที่มันเกิดอยู่ตามหน้าผา มันก็แห้ง มันก็แห้งตายไปนำ เนี่ยน้ำหยาดต่างเก่า หล่อเลี้ยงชีวิตไว้ เดี๋ยวนี้ก็แห้งแล้งตามฤดูกาล เบิ่งลำไม้พางครับนี่มัน โอ้ ตรงนี้ โอ้ มันนะ ใส่นิ้วมันเลย ลำบางใหญ่ ไม้พางนะครับนี่ นี่คือภาพวาดของธรรมชาติอยู่หน้าผานะครับ สังเกตนะ เป็นรูปพีเดอครับ น่าจะเป็นรูป คือรูปพีเดอ จินตนาการเบิ่ง รูป คือรูปหน้าคน อีกเรื่องหนึ่งเนาะ นี่คือวิจิตรการจากศิลปะธรรมชาติ ละเนี่ยไปอีกเลยครับคุณละ เลาะไปเรื่อยๆ นี่ครับผม ตรงนี้เป็นหินมันอ่อนไปเป็นสีชมพูเลยครับ นี่สีชมพูครับ สวยงามครับ มีสไตล์หนึ่งครับเนี่ย หน้าผาไปเลยครับ ทรายที่มันทับเดียวมา แต่ชั้นหินครับ มันเป็นชั้นเปิดชั้นมันครับ นี่ลงไปอีเลิกครับ ก้อนหิน ตรงนี้เราเป็นสีชมพูเลยครับ นี่นะ สีชมพูอองต้อง สวยงามเลยครับ นี่เป็นหินอีแบบนี้ เป็นหินทรายอ่อนเนี่ย สีมันจะเป็นสีชมพูเนี่ย ปานสายรุ้ง
เอาละครับ ตรงนี้
ลงไปกระทำ นี่เขาขึ้นมานี่ครับ ตั้งเทิงหินซ้อนดงครับ ที่เฮาขึ้นไปเอามาขายเข้านะ ตั้งเทิงกกกระบกเคอมาให้ที่เฮาเยี่ยมลงมา เขาก็ว่าอยู่ ยับไปอีกสักหน้อยเพิ่นว่า ถ้ำสอ มื้อนี้เขาก็ว่าได้บินเคอมาให้ขึ้นไปเบิ่งครับ จักแม่นหรือบ่แม่น เดี๋ยวมันก็เป็นถ้ำเอิมอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวมื้อนี้พอดีผู้ไทยมุกเพิ่นมานำก็เลยละ ลองไปหาเบิ่งครับ มันแม่นอยู่บ่ ผมจะว่าหม่องนี้แต่แรก เพราะว่ามันได้ขี้หินอ่อนหลาย หินสีมันหลาย เป็นสี เพราะเป็นสีม่วง สีพี่เดินนะ แล้วก็เป็นถ้ำ อันนี้ก็มองอยู่ได้ครับ เป็นถ้ำได้ เก่งว่าย่างขึ้นไปอ่ะ มันปีนเคอมาให้ขึ้นไปหั่น มันได้ห้อยคนขึ้นไว้เบิ่งก่อน เนี่ย ก็จะอันตรายเนี่ยนะครับ เพราะว่าไปฮอดทางแตน มันไปมีเป็นนั่นแหละครับ เบิ่งกัน มันเป็นอันที่ซื่อครับ เป็นถ้ำนะ ขี้หินทับนี่ครับ โอ้ อันตรายครับ แบบนี้ครับ นี่ก็ถอยแล้วครับผม มีที่ทางไป
นี่วะ ถ้ำสอนะ
ว่าจะว่าหม่องนี้ละ มันสุดแล้วดีแล้วก็ไปดิ บืนขึ้นไปให้ก็มีได้ทางไป ขึ้นไปเบิ่งมีได้ ขึ้นไปละ ว่าละบินขึ้นมีได้แล้ว ทางเทิงหั้นก็แม่นบ่ อยู่ทางเทิงหั้นบ่ มันได้ <laughs> มันปะขึ้นไปได้เด้ มันเป็นหน้าผา เป็นเงยหินเนี่ย
เป็นซอนะวะ
เออ เพราะว่าเป็นซอดินซอคักก็ได้ขึ้นมา อ่อน แต่ว่าเจออันดินอันนี้แหละ ดินซอแม่นอันนี้อยู่บ่ซั่น มันเป็นซออ่อน ดินซอมันได้เป็นสีม่วงแล้วมันได้เขียนได้ เขียนไว้อยู่ในเนาะ คนภูไท <laughs> คนภูไทบ้านภู
แต่ละแม่นอยู่เนาะ
คนภูไทบ้านภูเอาไปพ่นแล้วมันเป็นขึ้นแล้วมันแบบ ถึงว่าหินมันอยู่หม่องเลย มันอยู่หม่องโคนถ้ำนี่นะ หม่องน่ะ
สุดแล้วเนาะเนี่ย
สุดแล้ว ไปอีกสักหน่อยกะ เลาะหน้าผาขึ้นอันนั้น ป่าเห็ด นะ หินอันนี้นะ คือเป็นแนวเขาเผานะ แต่ว่า แต่มันเป็นอ่อนๆ นะ
โอ้ ที่ค่อยมาทางหนองภูควายเห็นตรงนี้นะ
เห็นบ่ครับ
บอกมาว่าถ้ำกระดูก
ถ้ำกระดูกนี่แหละ เนี่ยเป็นคือกระดูกบ่
คือกระดูกเนาะ
เป็นขี้ดินฮ้อนเนี่ย
เออ มันก็ละคือกระดูกละ เพราะบางคนว่า
อันผู้เลอเคยมาก็เห็นก็คลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกอีเด้อ ขึ้นไปมองหันอ้าย สุดละ หน้าตา เออ ถ่ายเครื่องหน้าตาเบิ่งก่อน หน้าตาว่าเป็นขึ้นหาใส่ขึ้นเหมือนมันไปได้เด้หั่นน่ะ มันเป็นขี้หินแตะ มันไปเบิ่ง จักละขึ้นเอาเลย
อันตราย
อันตรายพร้อม <laughs> อีกค่าขึ้นเนาะ มันมีมองบืนขึ้น ขึ้นไปเบิ่งอะ
ข้าวเด้เนาะ
เออ เอาฮะ เบิ่งครับ นี้ละครับ
ข้าวเด้
ถ้ำสอเพิ่นกะ พอดีพาผู้ไทยผู้เพิ่นหามาถ่ายรูป มีเห็นนำดอก เดี๋ยวว่ามองเลย มาหาเห็ดดีกว่านะ เบิ่งที่หินมองนี้งามนะ เห็นว่าหินอ่อน มันเป็นหินอ่อน หินที่แบบนั้นนะ หรือว่าเขาเก็บไปหมดบ่จัก คนมาดู มาดูก็เก็บไป แต่ผมว่าแต่หินอ่อนๆ นี่ แต่มันสีม่วงๆ นี่ เวลาเอาไปเนี่ย ผมไปขีดสักหน่อยนี่นะ ใช้ได้อยู่ ขีด ขีด ขีดนะ ขีด ขีด ขีดอันก้อนหินเขียนเป็นตัวหนังสือได้
มีแม่นครับ ที่บางคนว่าได้ให้
ผม
แล้ว
หินดินที่ว่าเนี่ยมันอ่อนๆ นะครับ มันเป็นหิน มันเป็นหินแล้วก็ตัวนี้นะ เป็นสีม่วงครับ เป็นสีม่วงเนี่ย สีม่วงก็ถือว่าเราไปขีด ไปขีดเขียนนี่ ขีดเขียนได้นะครับนี่ มันหินอ่อน
เลยเห็นครับ คอมเมนต์พักนึงครับนี่
วิวทางบ้านหนองสูงครับ เราจะเห็น โอ้ เราแค่เห็นว่าหนอง เห็นหนองอยู่ครับ โอ้ วิวทางบ้านคำพอก ไกลๆ พุ่นแล้วครับ จักสิเดือละ เห็นว่าถนนสี่เลน มีแต่ป่ายางนะครับ แดงๆ นี่ป่ายางเบิดนะครับนี่ หลายขนาดกระทั่งพุ่น แดงๆ นี่คือวิวเทิงภูจ้อก้อฝั่งบ้านหนองโอครับ คือวิวทางภูหินเหล็กไฟครับ อันนี้ ป่าอยู่เทิงง้อยอยู่เทิงผา ลงไปนี่ก็วังน้ำเหอครับ บ้านภูแล้วครับ ลงไปทางพุ้นละ บ้านภูเป้า มาเบิ่งบริเวณป่าเห็ดนะครับ มาแต่ปู๊นกันทางนี้นะ ป่าเห็ดละโงก ฟังทางบ้านหนองโอโนนยางนี่ เวลาเฮาไปหาเห็ดละโงก เลาะมาพุ้นแม่นเบิดครับนี่ ไปฮอดพุ้นนะ โคกล่มนะ ที่เฮาเลาะไปวังน้ำเหือ เห็นว่าต้นไม้แดงๆนะแม่นเบิดนะครับ ฟังทางพุ้น ทางฝั่งภูหินเหล็กไฟนะ ป่าเห็ดละโงกเบิดนะครับ ลงแทรกเตอร์นี่ก็แม่นเบิดนะ เบิ่งนี่ที่มองเข้ามาหา กว้างครับ ป่าหาอยู่หากินของคนผู้ไทยบ้านภู แล้วก็พี่น้องทางบ้านหนองโอโนนยางก็ขึ้นมาก็เห็นเดี๋ยวอยู่ทางที่นี่ครับ โซนทางนี้เห็นเดี๋ยวเบิด นี่ก็บริเวณภูจ้อก้อครับ ขึ้นมานี่